สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสาวสุปรีรักไทยสบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อจ้า พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องลงมาตลาดเป็นแม่ค้าขายกล้วยจ้าพี่น้องสาวสุปรีมาขายกล้วย คุณแม่มาขายกล้วย รับบทเป็นแม่ค้าต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องอ่าเบิ่งภาพรวมๆในตลาดว่ามีอีหยังแหน่เพราะว่าเราลงมาก่อนก็สิหลายพี่น้องของกินเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย เขียดหยังอันนั้นน่ะแม่ใหญ่เขียดทรายบ่
เอาเงินไปซื้อนะแม่สู้
ซื้อหยัง
จักแล้ว
ลงมาขายกล้วยพี่น้อง มีมะกอกมี อ่า หอมก็มีพี่น้องเอ้ย กล้วยของคุณแม่แก้วค่ะ สาวสุธิมาขายเพิ่งจะขายไปได้สองหวี
เอาเงินไปซื้อ ซื้อหยังก็ซื้อมันใบน้อยเลยเด้ ใบใหญ่มันซื้อยากมากแล้ว
คนกำลังหลั่งมาพี่น้อง คนกำลังมาซื้อ มันหลายอีหลี เอาแม่จะคือได้ปลา
มันแช่งนั้น
จะซื้อบ่ปลานะ หึ มันสมบัติเป็นตาแท้ อ่า หัวบักใหญ่บักใหญ่ ยายนางใหญ่มาไปเอาสิได้กระดอกกระเดี่ยแท้ กล้วยกะลายอยู่เนาะ กล้วยกะลาย เออเขียดทราย คือการที่แม่ซื้อแล้ว วันนี้จะกินอ่อมเขียด
นี่คือกันแล้วมาหาผักมาใส่เขียดเลยเด้อ
ได้เลยเขาได้ผักซีอ่อมใส่ผักซี ขายถุงเท่าไหร่สิบพัน
เขียด เขียดชายบ่
จะสมาดูไปขวดไถขวดอยู่ผูบ่ไปอยู่ไส พูดอ่า ไม่ใหญ่การแล้วก็ยังได้บักหลายหนึ่ง
ทงจักพันอันนี้นะของไผ
อืมเขาอยากไปเด้
เสียมาให้บักคำเสียบเบ็ด
โอ้ยเสียเมื่อเสียเบ็ดทางนี่ ได้เนี่ยเสียเบ็ดแหละติ อันนี้สิเป็นปลาพี่น้อง ปลากระแพงได้เดียวนี่เนาะ เราขายจะได้ปะ ฮะ ก็คือเกือบถึงตัวละสิบพันนะก็พอซื้ออยู่ห้าสิบพันพี่น้องสี่โตนี่ แต่มันก็ตัวใหญ่เนาะ ห้าสิบพัน
ของชายปลาค้างไว้เฮ้ยมันก็กินเบิด
ยัง เจ้าเขียดไปอันไปเสียบเอาปลาอันกดนี่บ่แม่ใหญ่
บ่เสียบนี่สิเอาลงขายอันปลากดนี่นั่นปลาเค็งน้อย
เออ
เบิ่งในกว่าซื้อปลาร้อยบาทใส่พันหนึ่ง
เจ้าขายจะได้ปะนี่
หาที่พัน บ่แม่นมันยังได้หอนหกขีดบ่นะ
<laughs>
มันบ่ได้ติดเอาโลด หาที่พันพอกินได้ตกใหญ่หนึ่ง
ก็พอกิน
ฮะ ไหน
มันน่ะซะสิกินหยังว่าพื้นปลามันก็กินพออยู่ปานนั้น
พอแล้ว กินอะไรก็ดอกนั่นยาได้มันสิไอ
เอาแม่ใหญ่กับท่านได้เบิดบ่
ยัง
มื้อแน่เราบ่ได้เห็นได้อยู่ในนี่นะเราก็แล่นไปซื้ออยู่พูน
ไป
ย่างอยู่นำกันน่ะบ่ได้เห็นได้เขียดน้อยนะ
ไป บ่ได้เขียนน้อยบ่ใช่
เออเขียดซะเขียดซ้าย
บ่
<laughs> เบิดไปซื้อเขียดซ้ายบางอย่างนี่
เออประจันนะ
เฮาน่ะเอานำแม่ใหญ่นี่แหละทงหนึ่ง เอ้ยเจ้าบ่เจ้าจักดีเนาะ เป็นน้ำเฮาแล้วเฮาเว้าดังว่าเขียดซ้ายเขียดซ้ายแล้วรถแล่นไป กระปูลูกอันนี้นะ
กูกลับมา
กระปู อ้าวทางนี้มันมีหอยเดือพี่น้อง พาพี่น้องลอดตลาดมักทั่วเด้อพี่น้อง
ดองก็มี
<laughs> มื้อนี้เป็นแม่ค้าได้ จักสิแม่ค้าซื้อหรือแม่ค้าขายซื้อมาตั้งแต่อยู่เฮือนผู้เดียวนี่
ทั้งซื้อทั้งขาย
หอยเดือเอาเจ้าขายจะได้หอยเดือนี่
ของสิบพัน
สิบพันบ่
เออ
ถึงหน่วยละสองพันกีบ
เลยเลย
หน่วยละสองพันกีบ
ทางพูดเรียกเขาเจ้าเฮ็ดทงสาวพันบ่จักหน่อย
สามพันบ่
มาอย่าทุกวันหาเลยมานี่
ตอนเฮาตอนเฮาถ่ายนะเฮาบ่ได้ซื้อดอกบัดอยากซื้อก็ซื้อปั๊บปั๊บ
คือบทตันทายในตอนนั้นเพิ่นเต้นนี่ งามงาม
เต้นน่ะแล่นบ่เห็นซ้ำสิว่าแนวใดสิเฮาอยากไปหาเด้เนาะคือสิม่วน
แน่แน่แน่เพิ่นเต้นนั่นนะ
อ้วเอาอ้วเอา
โอ้ยออกหัวจนเบิด เอ้ยไปเอาเก่าเฮ้อทงสิบพัน
ทงได้ได้อันนี้นะ เนี่ยสิบพัน
บ่ได้เนี่ยบ่ได้หน่อยได้เห็ดนะ
สิบพันแม่ใหญ่เอ้ยอิ่มเอาเลย
เอาโลดสิบพัน
ปาดอันนี้ก็หอย
ทำกันบ่
เจ้าครัวแท้จริงหรือจะเอาไปปนขี้ตม <laughs>
เออซ้ำกันเออหอหอยครัว เบิ่งในครัว
ขัวเอาพี่น้อง
ก็เบิ่งในไผสิไปเห็ดเนาะ
หอยขัว
เออ
ขี้ข้านแต่มาล้างอัน ขี้ข้านแต่มาล้างอันนี้มันออก อืมอันนี้ก็สิบพันมีแต่แนวละสิบพันพี่น้อง
อยู่มาไกลกับเจ้าน่ะใส่ทงหัวมาเอออันงุบมา ใส่ขี้ตม
บ่ ตั้งครัวได้
บ่
เออหักตั้งเฮา
หากบ้านเฮาอันนี้อันนี้
เออบ่เห็ดดอก
ครัวนี่นะ
บ้านเฮาอันนี้นะเฮาบ่ขี้ตัวดอกบ้านนอกเฮานะ
เออบ้านเฮาน่ะ
มะพร้าวน้ำหอมหน่อยละ
อืม แม่ค้าขายกล้วยหักบ่ได้อยู่นำหม้องกล้วยเจ้าของเสิร์นอยู่ อ้าวหำใหญ่ผู้ใดนอนี่กระดอกกระเดี่ยแท้อันนี้
ใหญ่
ของไผไม่ใหญ่
เขาครัวน่ะ
อ่ะฮู้ สประมาณแต่แท้ยาย
เพื่อเดียวหัวเดียว
อ่ะฮู้พี่น้องค่ะมันใหญ่
เพื่อบักใหญ่หัวบักใหญ่
สมากระดอกกระเดี่ยแท้ทงเท่าใดแม่ใหญ่เจ้าขายนะ
ห้าสิบบาทสามสิบพัน
แพงบ่ บ่เป็นเงินบาทได้พี่น้องเอ้ยทงละสามสิบพันทงละสามหมื่น <laughs> ทงละสามหมื่น แม่นละเนาะสามสิบพันกับสามหมื่นบอกเป็นตาญาติดะลีนะ มันค่ะพี่น้องมันแซงมันมันอยู่น้ำป่าน้ำน้ำป่าน้ำกกไม้เนาะยายเนาะ มันที่อยู่น้ำกกกกไม้อยู่น้ำกอน้ำไม้เนาะมักอยู่นะ
มัน มันปลอดภัยมันบ่มีสารมี
เออมันบ่มีสารพิษอยู่น้ำโคกน้ำป่าแหละทีนี้ฮอดยามมันได้ยามนี่นะ เขาเจ้าก็ไป ไปขุดเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิแกะให้เบิ่งก่อน หัวเดียว มันใหญ่เด้อพี่น้องสะบัดไปตากินแซ่บแท้อันนี้ มื้อไหนอีแม่
ถามนึกว่า อยากอยู่บ่
อยากอยู่บ่
ซื้ออยู่บ่
มาเด้อมาเด้อมาซื้อเด้อ หัวมันจ้า
เจ้าเฮ็ดทงนี่ไดมึงเจ้าบ่ลุงไผ่ เจ้าเฮ็ดทงนี่ไดติม
มัด
ห้าสิบบาทหรือสามสิบ
มัดให้เฮาแหน่บัดนี้ มัดให้เฮาแหน่บัดนี้
สามสิบวัน
ใส่ต่ออีก
หนึ่งแล้วแล้วเฮ็ดทงละโลนะ
อือฮึ พี่น้องเอ้ยมีแต่มันยำมันกับหอย สองสี่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด เท่าไหร่สามพัน โอ้สามสิบ เราขายสิบพัน นี่นะคะ <laughs> ตัวนี้สามสิบพันพี่น้องสามหมื่นตัวนี้
ยังอ่ะ
มันบ่มีสุกบ่
เป็นโลเป็นโล
อ้าไม่ใหญ่คือทอดได้หลายไว้แท้อันนี้ อ่า มียำพี่น้องเอ้ยตัวนี้มียำหนึ่งลูกชิ้น โอ้ยกล้วยเฮายังบ่ทันละไปอยู่ กล้วยก็สุกคักสุกแน่คนทันละมา ปลาไอ้หยังนี่ ปลาโลด ไม่ใหญ่มันคือได้ฮอดปลาโลดปลาเล็ดบ่
ปลารถ เก้าพันกีบจานหนึ่งจานละเศร้า
มันถือกหยัง มันถือกหยัง
ปลาเราดูดนอง
เออ มันคือมีปลาโลดเนาะ
ปลาดูดนองดูดพายเจ้าดูดน้อยโผตัวนี้
อะไร สร้างเป็น
พระเจ้าดูดน้องดูดพายกับเจ้า
เอออะไรอะบ่ได้เขียดน้อยอันนี้นะ
ของเฮานี่ <laughs> ถุงสามพันยังสองถุงอยู่ได้เขียดหาถุงเขียดน้อยนะยังเหลือสอง
โอ้ย อีแม่ซื้อแล้วเราซื้อเฮ็ดเขียดอันนั้น
ซื้อเขียดทรายนะ
เออ โอ้ย ถ้าซั่นสิเอาเขียดน้อยพี่แล้ว แต่เฮาก็บ่ได้อยากกินหลายดอก ใส่แต่ผักเยอะๆหั้นนะ
เออใส่ผักหอม
เออสะบ่เป็นแต่จะปลาดูเก็บแท้แม่ใหญ่
เออมันนี่น้อยจะดุดอยู่
อ้าคักคักคักอหลีพี่น้องต้นนี้เขียดน้อย อ่ามีแต่ของป่าของดง ของป่าของดงอันนี้ก็ปูกเองอันนี้ก็ได้
เอออันนั้นก็ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ เฮาหักซื้อแล้วแล้ว พูนแล้วหนึ่งแล้วเลยอันนี้นะ
แล้วแล้วอันนี้นั่น
โอ้ยเอาแบบว่าไม่ต้องหนึ่งอีกตัวนี้ เอาแม่ใหญ่ก็มาขายหยัง ปลา ปลามันคือหลายแถวะ
จูบน้อง
จะจูบน้องบ่ ปลายังให้พี่น้องเบิ่งแน่
บ่เห็นดอกเฮ้ยมันอยู่
อ๋อ
อันน่ะปลาพันพี่ปลาหาร้อยขายแล้วบ่ปลาหาร้อย
ลุ่มเออ มันใส่น้ำลาย เด้ขายเลยเด้
ปลาหาร้อยตัวนี้
พี่ปลาหาร้อยอยู่ในถุงยางในปลาหาร้อย
นี่ป้าห้าร้อยนี่ป้าห้าร้อยนี่
อ่ะ
อันน่ะปลาพัน
ปลาดุก
ป้าห้าร้อยตัวนั้นป้าพันตัวนั้นป้าพันหนึ่งตัวนั้น
ปลาดุกปลาดุกพันตัวนี้ปลาดุกหาร้อย
ขายทงอะไรไปทงละสิบบาทนี่ สามพัน คนมาท่านน่ะมี ยังว่างเปล่าอยู่เลย อันนี้ก็ยังบ่ทันละฮ้อน อันนี้นะ นี่แหละพระเอกอัน ยังเกาะลำยังเกาะตังวาย ยวกยวกไหนนะเมื่อหนาโอ้ยเฮาลงบ่ละใด เจ้าก็เข้าไปหาเบิ่งมันสิต่อกัน
แต่แล้วบัดลำนมน้านอนนาบ่คือบ่เห็น
นมนานนนนาวก็คือว่ามีแหละนะมันต่อกัน
แต่แล้วไปฮอดแต่ผู้รับพรสวรรค์แล้วก็สุดจุดปุด
หรือยังบ่วะ หรือว่าถ้าแล้วลงบ่วะมันหลายอันละลืมเลย มันมีอยู่ หากบ่ได้มันบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ดอกเดี๋ยวสิค้นหาเบิ่งใหม่
คือหนุ่มน้านอนนาก็บ่ติดลิขลิขสิทธิ์พรศักดิ์มันก็ตายแหละ
ว้ายว่าบ่ได้เด้เนาะ หนุ่มนานนนหนาวก็ท่านได้ร้องบ่ร้องร้องเนาะมื้อนั้นเนาะ แม่นแล้วว่ะ จะร้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง
นี่ก็สิมีแต่ร้องหนาวหน้านอนนุ่ม
เออ มีแต่สีหนาวแล้วบัดนี้นะ อันนี้หนังเข็มพี่น้องพระเจ้าผมมาขายกระเป๋าบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วบ่สิเทปลา
บักพริกซึ่งงามแต่เจ้
ใกล้ได้ว่าแนวใดก็ได้ก็แนวอย่าให้มันดิ้นใส่ขนมว่ะ
อาหารบ้านนอกกับข้าวบ้านนอกพี่น้อง อาสมพัก สมพักก็หาพันบ่
ไปให้เวียดในเฮ็ดประจันน่ะบ่
หาหรือสิบ อันนี้นะพี่น้อง แม่หยังอันนี้นะบ่ หม่ำซีน บ่เคยกิน มันสิรสชาติมันเป็นจั่งใดวะ มันตอนแอนแตนอยู่พี่น้องเอ้ยขอรอแค่แหละ โอ้โห เออ ฮันเอามาขายกล้วยอันนั้น กล้วยน้ำกล้วยน้ำว้า กล้วยธรรมดา โอ้โหตัวนี้ใหญ่พี่น้อง หมู อันนี้ห้าสิบบาท นี่แหละแซ่บอันนี้ สิบพัน อ้าววันนี้ โอ้โห ของไอเทพไทยนะเนี่ย
เออไทยคัก
เป็นแต่แซ่บ <laughs> อันนี้คือขนม อืม อันนี้นะอันเท่าไรยาย เบาะขนมอันนี้เป็นแผ่นเจ้านี่ แผ่นเท่าไหร่ พอเป็นเงินบาทอีกราคาสี่สิบบาท เออ สี่สิบบาทสามพัน ว่าแบบบ้านเฮาซะ สี่สิบบาท อันนี้อ่าหน่อไม้
ไหวโมนา
หน่อไม้ก็เจ้าก็ขายกองเท่าใดแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
กะปีก็บอกไปเห็น
ของเจ้าบ่
ขายที่หาพัน
เออ ขายสิบห้าพันก็เลื่อนขึ้นมาเป็นสิบห้าพัน
มันพอแกงก็ได้สิบห้าพัน
เออกับพ่อแกล้งค่ะแหละ
เออก็บริเฮ็ด ตามกองกระซิบนะมันสิสองกองกับพอแกงหน่อไม้เฮานี่แหละหน่อไม้
เออ แม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมลูกศิษย์งามๆ
หนูมาขายวันนี้
หนูขายอะไรจ๊ะ
กล้วย
กล้วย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 แป๊บนึงก็หมด
ฮันเด้
กล้วยยางนาง
กล้วยน้ำว้า กล้วยซื่อๆนี่แหละกล้วยน้ำว้ากล้วย
แม่ค้าเก่าเดี๋ยวก็เบิด
หากได้ขายสองหวี
งานกล้วยบ่ค่อยยาก
ท่านละมีคน
ขนมหนานวล
เพิ่งจะได้ขายสองหวีเป็นแต่แซ่บเนาะขนมหนานวลก็ได้ อ้ามันยังยายกล่องยัง
ก็มาแอปอันนั้นนะกีฬา
เออ คือรา
กีฬาแอปเปิล
น่ากินจังเลยพี่น้อง
แม่บอกอยากกินหวังไง
โอ้โหตลาดวันนี้น่ากินจังเลย น่ากินตัวนี้ ตัวนี้เป็นตาแซ่บแห้งกว่าหมูเนาะ จักพันยายอันนี้นะ
ตัวน้อยห้าพัน
อืมตัวใหญ่สิบ
ตัวใหญ่สิบ
เออมีสองแบบ คักได้พี่น้องเอ้ยพระเจ้าใส่อันน่ะทางในเนาะ กะซ้ำกันหั่นล่ะ เว้าแล้วก็ได้ อันนี้บักพริกบ้านเฮาพี่น้องบักพริกบ้านเฮา บักเล่น อืมจะมาเป็นแพ็คแบบนี้เลย นี่เด้ก็เจ้าถามหาผักชีแซวๆมัดไว้ไว้ยาย
นั่นแหละมัด
พวกเขาเจ้าขายอันพวกผู้เฒ่านะเขาเจ้าเบิดแล้วเขาเจ้าก็ถามหาบาดนี้ เฮาให้ยาผู้เฒ่าซื้อไว้เรียบร้อย <laughs> เขาก็จะซื้อไว้ เด้คนกำลังมาพี่น้องคนกำลังมา เจ้าหน่อยเขาก็ไปขายของเฮาแหละก็ยังรีวิวของอยู่ มาแล้วโอเคเด้อพี่น้อง ไปขายของก่อน จ้าโอเคจ้าพี่น้องสาวสุเพก็จะได้จบคลิปสำเนียงก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องสลาแน่มื้อนี้พาพี่น้องลงมาขายของตลาดแล้วก็รีวิวอ่าของอยู่ของกินให้พี่น้องเบิ่งเลยอ่าบรรยากาศรวมๆพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องสลาสุปนีในเด้อมื้อนี้บ่ได้ไปร้องเพลงพี่น้อง คุณแม่ให้ลงมาขายกล้วยก็เลยลงมาขายกล้วยหวีละยี่สิบบาทพี่น้อง หวีละยี่สิบบาทแต่กี้ขายห้าบาทสิบบาทเดียวนี่ก็ขายยี่สิบบาทแล้วพี่น้องราคามันขึ้น สาวสุนีฝากจบคลิปสำเนียงซะก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อเป็นกำลังแรงใจบ่ข้ามโฆษณาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย